สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆเด้อพบพ้อกับเจศรีคนเกือบโก้ ไฮโซคนถูกพี่น้องเอ๋ย ข้าวสิเบิดกินอยู่แล้วก็ยังคืออยากเปย์ผู้ชายคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ๋ยขณะนี้หกโมงกว่าๆตื่นเช้ามาให้อาหารลูกคือเก่าค่ะ บ่ตื่นก็บ่เกือกก็บ่ได้ค่ะห้องสวดสวดอยู่ สองสี่หกแปด เก้าตัวนะคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ ไม่เห็นค่ะ เห็นแต่นางรอลายืนชะเง้ออยู่ นี่ นี่ เจ้าอย่าแห่ โอ้ย เบิ้ง เบิ้งเบิ้งสิมาดมอีหยัง โหหากินพน เมื่อคืนฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกแห้งตอนนี้ก็มืด มืดมัวมาอยู่ค่ะ แต่บ่ฮู้สิตกบ่ ตกแห้งดนอยู่นะ แต่บ่พอสิได้กล้าดอก คันเอาอีหลีก็ต้องสูบน้ำในหนองใส่ เดี๋ยวจะลงไปหาเลาะเบิ่งน้ำอยู่หน้าสักก่อนเช้านี้ก็ได้ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย นางรอดออกลูกแล้วค่ะ ได้กี่ตัวโอ้ยรอดละ ฮ่าคอหลอนคือแม่พี่น้องเลย คอหลอนสามตัวโอ้ยสิมาตอดฉันยัง นี่นี่คอหลอนแกกแสกอยู่ คอหลอนอีกตัวนี้ก็หลอน โอ้ยบ่ออกมา หลอนสามตัว ได้บ่หาโตนางอันนี้ ไปเลาะเบิ่งน้ำหน้าก่อนค่ะ ตัวนี้คันใดอีหยังดอกแคอีกแล้ว ดอกแคด้วยดอกแค สนละบ่ ปักเทิกดำด้วยค่ะ บ่ได้ออกมาบ่ สนเขางัวเมื่อวาน ท้าวอาเธอร์ โดนแทง โดนแทงหูดัง เห็นไหมเฮ้ย เจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บดังบ่ ไปจะดอกแทงข้าวเห็นบ่ เฮ้อ ในเสื้อน้ำนะ น้ำในหานาก็ไม่มี ว่าจากไหนเธอ ไอ้ไม่เธอว่าไอ้โช เจ็บไหม เดินแทงข้าวเจ็บไหม เออ ได้ใส่สอยแล้วเฮ้ย ว้าย ในใส่คือเป่าแป้นแท้ค่ะ คือว่าฝนตกบางแห้งยังบ่มีหน้ำอ่างพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีน้ำอ่างเลย คงต้องรออีกต่อไปค่ะ มื้อนี้ก็คือจังมืดมาอยู่นะ จะบ่ตกมาตืมอีกบ่คะ น่าจะตกมาละค่ะ ถ้าบ่ตกมาเขาก็บ่ได้กล้าแล้ว หาชมทุ่งตอนเช้าๆพี่น้อง เออเออเออเอย อุ้ย เขาเขาเจ้าว่านออกแล้ว ปีนี้ยายคีบ่ได้มาเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย หน้านี่นี่เจ้าของคอกหมูซุมหลานเจ้าของนาเขามาเฮ็ดเอง บ่แม่นเจ้าของดอกอันดองเพิ่น ดองเพิ่นมาเฮ็ดมาหว่านออกหมดแล้ว โอ้ยงามขนาดเลย ออกอย่างงามเลย เบิ่งกันปีนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดเองสิงามบ่ <laughs> งามกว่ายายขีเฮ็ดบ่ อืม ออกพอดีคักเลย พอตอนเพิ่นหว่านน่ะมันแดดมันละถึก อหลีมันนี่ฝนตกมาหวด ย่านแต่หญ้าขึ้นเท่านั้นแหละ คันบ่ตกแห้งๆ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี น้องมักอ้ายบ่ ก็มักคือกันละเนาะ คันน้องบ่ฮัก คงบ่กล้าเว้า เจ้าคนชั้นสูง เปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า เศร้าสาเรวตาอย่าเว้า แบ่งชนแบ่งเผ่า เฮาคนคือกัน โอ้ยเฮ็ดเพาะก็บ่ออกบ่เนาะ ทางนี้ก็ซุมเอื้อยหว่านข้าวอยู่ในซุมยายเสียง ไปตาเฮ็ดออกให้พี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่แท้จริงว่าสิน้ำอ่างทีบอยู่เพราะว่าลงมาเบิ่งบ่มีนะคะ แห้งเกินเตินอยู่ คำว่าตกมาซ้ำอีกแบบแห้งๆดนๆนะ คือสิได้กล้าอยู่ค่ะ ที่แรกว่าว้ายได้กล้าแน่นอนเอากระปุกลงมาแซ่หวะ สุดท้ายก็ไม่มีอะไร แห้งปันหัวล้านค่ะ เราเบิ่งเห็ดเพาะสักกันเห็ดเพาะ โอ้ยอากาศยามมื้อเช้าสมดีนะคะเป็นตะกลับเข้าไปนอนต่อถ้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดไม่รู้พวกเขาเข้าไปนอนโกกผัวต่อในห้องอะเนาะ มันคือสิบ่ได้ปล่อยนะคะวัวก็จะไม่ปล่อยค่ะเพราะว่าเขาเขาเจ้ามัน เริ่มยาวแหละสองใบเลย มันมาหาเหยียบหายองหัวข้าเจ้านะเข่าข้าเจ้าค่ะ สิได้เริ่มผูกแล้วค่ะวัวควายค่ะแต่ของเขายังปล่อยอยู่ผูกเต็มทง แต่ของนางสีไม่ปล่อยแล้วค่ะ เห็ดเพาะอยู่ที่ใดหาเห็ดเพาะเบิ่งก่อนนะคะ ไม่เจอค่ะ เห็ดปวกก็บ่ออกบ่เนาะ เนี่ยแต่เก่าในเห็ดปวกปีนี่ออกดอกใหญ่ใหญ่เนี่ย บัดหลังๆมาจักเป็นหยังแต่ค่าต้นเปื่อยล่มลง บ่ออกเลย เก่าน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆ เต็มโพนอยู่ในนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เธอไม่ออกมาเลย เธอเป็นอะไรปวกหนีหมดเลยเหรอ ไม่มาผลิตเห็ดให้เลยเหรอ เบิ่งสวนยายเสียง นี่คือสวนแม่ยายเสียง อ๋อเพิ่นหว่านในห้อง กับหว่านทางลุ่มขึ้น คือยังปล่อยมาอยู่แซวๆอยู่ เพิ่นย้ายๆลงมาแล้วบ่วะ ลงมาป่านคะน้าแล้วบ่ โอ้มีน้ำอยู่ ปีนี้น้องชายก็ลงมาเฮ็ดนาเพิ่น นาเพิ่นแต่คาให้นี่แหละลง ลงผุดเพิ่นถางแปลนเบิดในโนนกะ เฮ็ดเป็นคันนาขึ้นเบิดแล้ว ลงไปกระตูกพ่อใหญ่ขัน ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อถือ เฮ็ดก็บ่ออกเนาะ อันนี้คือกระต๊อบพ่อใหญ่ขัน จักมันยังยำยางเนี่ย บ้านมีเธอก็ไม่นอนนะ เธอชอบอินดี้ พูด จักยังยำยางอยู่ แม่นอยู่พร้อมพูน แต่ว่าโหแป้นเป่าเป่าแป้น ในน้องนี่บ่มีฮวกบ่เนาะ ไม่มีฮวกหรอ เดี๋ยวลองลงมาสอนเบิ่ง ตรงนี้ก็ปลิงเยอะอยู่นะ ปลิงมันก็เยอะอยู่นะ เฮ้ยอันนี้คือข้าวผู้ใหญ่บ้านนะคะ มานั่งชมข้าวผู้ใหญ่บ้านก๊อกไซชนะค่ะไซชนะ ผู้ใหญ่บ้านก๊อกนั่นเองพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อบ้านคึมสว่างค่ะ นาวานเพิ่นออกแล้ว ไฮ บรรยากาศยามเช้าๆก็สดชื่นหัวใจดีนะคะ <coughs> สอนก็ดังตุ๋ยมาเมื่อวานหัด ก็ได้หลายเติบอยู่นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าให้เบ้าเอื้อเบิด คันแบ่งกันกับ เพราะไรอยู่แต่ว่านังสีบ่เอาค่ะ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันมันกัน เทิงหวกเทิงแมงเทิงเอียง แกงอิ่มย้อนอยู่นะคะ ว่าจะไปซื้อรองเท้าไปให้นางค่ะเกิบนางขาดเมื่อวานเนี่ยนางพาลอยจนเกิบขาดพี่น้องเอ้ยนางตุ๋ย นางซีว่าสิไปซื้อเกิบให้นางค่ะ เกิบเกิบดาวเทียมมันเก่านั่นแหละโอ้ยดาวเทียมมาสร้างดาว นางชอบใส่ค่ะ เช้านี้ก็พาลงมาหายางเลาะ ทงไห้ทงหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ดีใจนึกว่าน้ำสิเต็มให้นะไม่มีค่ะ แห้งกึ่งตึงอยู่ คันบ่ตกมาซ้ำอีกก็คือสิบ่มีแหละค่ะ บ่ตกอีกบ่แต่ว่าคือลมโหยๆแท้แต่เมื่อคืนเดี๋ยวทำท่าว่า ว่าแม่นฝนสิบ่ตกแหละเพราะว่า จากมา แห้งพอสมควรนะคะ เห็ดหอนสิบ่ออกบ่น้อ ฝนตกมาห้ำมาโหยเลย ออกให้พอได้ไปหาเก็บเห็ดผึ้งเห็ดเพิ่งยังบ่ทันได้ออกนะคะ มันก็ออกแต่เห็ดปวกเห็ดละโงกก็ยังบ่ทันได้ออก เดี๋ยวติดตามตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยว่าสิได้ไปซื้อเกิบไปให้นางตุ๋ยอีกบ่มื้อนี้ ฟังเบิ่งค่ะนะคะ ตามคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะจะได้กับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้นางนะคะ เอื้อยเพิ่นก็อยากให้ไปญาติท้ายตลาดอุ้ยยังบ่ทันได้ไปท้ายนะคะวันอาทิตย์ก่อน